กองสลากตอบแล้ว เรื่องวันออกรางวัล จากกรณีสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยระลอกใหม่ ส่งผลให้หลายจังหวัดจับตาใช้มาตรการต่างๆอย่างเข้มงวด ล่าสุดเร็วๆนี้ นายพชร อนันตศิลป์ อธิบดีกรมศุลกากรและประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เผยว่ากำหนดการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ยังคงใช้กำหนดการเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือเลื่อนวันออกรางวัลพร้อมทั้งเลื่อนเฉพาะการประชุมคณะกรรมการสลากประจำเดือนมกราคม หกสี่ ให้มาประชุมเร็วขึ้น จากเดิมกำหนดไว้สุดสัปดาห์ของเดือน มาเป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนแทน เพื่อให้สามารถติดตามประเมินสถานการณ์ และปรับเปลี่ยนแนวทางการจำหน่าย และออกรางวัลได้อย่างทันท่วงทีสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกำหนดไว้ สาม ครั้ง คือวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสี่ ที่จังหวัดชุมพร งวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกสี่ ที่จังหวัดมหาสารคาม และวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ ที่จังหวัดลำปาง จะเลื่อนออกไปก่อน และจะกลับมาออกรางวัลที่สำนักงานใหญ่แทน เพื่อเป็นการป้องกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com